โอเคครับหลังจากเปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับ BYD Atto 3 นะครับเรามาดูผลการทดสอบการชนหน่อยโดย Euro NCAP นะครับมีหลายหัวข้อที่น่าสนใจทีเดียว การทดสอบการชนโดยรวมเนี่ยเขาได้ถึง 5 ดาว ครับในส่วนแรกจะเป็นการทดสอบการชนแบบหน้าตรงนะครับที่ความเร็ว 50 กม.ต่อชั่วโมงคือรถยนต์แล่นเข้าไปที่ความเร็ว 50 กม.ต่อชั่วโมงและมีรถอีกคันเสมือนว่าแล่นมาที่ปะทะกันที่ความเร็ว 50 กม.ต่อชั่วโมงเช่นกันนะครับถัดมาเป็นการทดสอบการชนแบบปะทะหน้าตรงเต็มแรงคือรถจะแล่นเข้าหาเสมือนกำแพงนะครับที่ความเร็ว 50 กม.ต่อชั่วโมงเช่นกันนะฮะจะเห็นว่าตัวรถแม้จะมีความเสียหายค่อนข้างมากแต่อย่าลืมว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีจุดได้เปรียบคือเขาจะมีส่วนห้องเครื่องที่โล่งยิ่งกว่าเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเขาจะมีลักษณะที่มีขนาดเล็กกว่านะ ครับหัวข้อถัดมาก็เป็นการปะทะด้านข้างเหมือนกันนะครับที่ความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือเป็นอีกหนึ่งในลักษณะของอุบัติเหตุที่พบได้บ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับการใช้งานบนท้องถนนทั่วไปโครงสร้างตัวถังแข็งแรงก็ช่วยให้ผู้ขับนะครับคือรถที่ทดสอบเนี่ยเขาเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับการแรงปะทะเนี่ยเขาจะ วัดจากของผู้ขับเป็นหลักนี่เป็นมุมมองจากด้านบนนะครับของการปะทะจากด้านข้างแบบเต็มใบนะครับด้านข้างนะครับก็ถือว่า โครงสร้างตัวถังไม่เสียหายมากนะครับนี้ ต่อไปเป็นการชนลักษณะด้านข้างเหมือนกันแต่เป็นการชนลักษณะเหมือนปะทะเข้ากับวัตถุที่มีแนวตั้งและค่อนข้างแคบหรือว่าชนเสานั่นเองนะฮะความเร็วที่ปะทะตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปเป็นการลักษณะของเบาะผู้โดยสารนะครับว่าที่ความเร็ว 16 และ 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยตัวเบาะยังมีความแข็งแรงดีนะครับสามารถรองรับส่วนศีรษะได้ดี โอเคมาดูผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่กันแล้วมาดูว่าผู้โดยสารที่เป็นเด็กเล็กจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ครับเรามากลับมาที่การชนด้านหน้าก่อนครับถ้าเด็กที่นั่งด้วยคาร์ซีทเนี่ยค่อนข้างมีความปลอดภัยที่ดีนะครับพอเป็นเด็กโตขึ้นมาเขาคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างดีแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยก็มีส่วนช่วยได้มากๆนะครับผมสำหรับในหัวข้อนี้ ซึ่งนี่ลักษณะการปะทะที่ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีรถแล่นเข้าหาด้วยนะครับ ในหัวข้อถัดมาก็เป็นเรื่องของคนเดินถนนนะครับก็ดูว่าความปลอดภัยของ crossover คันนี้เป็นไงด้านหน้าเขาออกแบบให้มีทรงเพรียวนะครับอาจจะสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับหัวข้อนี้ได้ 69% สังเกตว่าด้านหน้านี้เขาส่วนกันชนจะใช้ลักษณะที่มีความอ่อนนุ่มมากกว่าตัวถังอื่นๆคือให้ตัวได้คือการแรงกระแทกได้ หลังจากการปะทะแล้วมาดูเรื่องของระบบความปลอดภัยบ้างนะท่านเห็นนะครับว่าการตรวจจับคนเดินถนนเนี่ยรถสามารถตรวจจับได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นสภาพแสงแดดในเวลากลางวันก็ตามหรือว่าในเวลากลางคืนนะครับเบรกได้ทันพอดีตั้งมาให้ในรุ่นที่ทำตลาดในประเทศไทยด้วย คนเดินข้ามถนนตัวรถก็เบรกได้ทันท่วงทีนะครับ ขณะที่ผู้ขี่จักรยานก็มองเห็นนะครับการขี่จักรยานถ้าอยู่ด้านหน้าก็ตัวรถสามารถตรวจจับแล้วช่วยเบรกได้กระทันหันหรือว่าการมีผู้ขับขี่จักรยานขับตัดหน้านะครับผมการเบรกก็ทำได้ทันท่วงทีนะครับในระยะที่หวาดเสียวดีไม่น้อยนะครับก็เป็นอุปกรณ์ปลอดภัยที่ทำงานได้ดีครับสำหรับ BYD Atto 3 คันนี้ ต่อไปจะเป็นเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับก็ทำคะแนนได้ดีพอสมควรทีเดียว 74% นะครับนั่นคือการชะลอความเร็วเมื่อรถคันหน้าเบรกหรือจอดนิ่งนะครับผมหรือว่าขับตามกันที่ความเร็วต่ำระบบ Automatic Emergency Braking ก็ทำงานได้ดีนะครับที่เขาทดสอบมาให้เห็นนะครับหรือเป็นการเบรกในขณะที่รถสวนมาในทางแยกก็ทำได้เช่นกันนะครับทำได้ดีมากเลยการตรวจจับขอบถนนนะครับไม่ให้รถตกขอบถนนก็ทำได้นะครับตรวจจับได้แล้วก็ดึงรถกลับมาในเลนรวมถึงการเปลี่ยนเลนโดยไม่เจตนาให้รถมาด้านข้างเขาจะสามารถตรวจจับแล้วก็หักพวงมาลัยได้มาได้เช่นกันนะครับ